เห็ดระโงกครับ ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ มากินนำกัน ผักอีตู่มันจะหอม หัวสิไค ใส่ลงไปหอม ฮ้อน ทอดปลา ทอดปลาขมน กรอบดีเด้ กรอบดีครับ ทอดกรอบๆ พอดี ทอดเหิงกว่านี้มันสิไหม้อะนะ แบบนี้พอดีกิน ก้างมันก็มีอยู่ แต่มันเฮ็ดหยังเฮาบ่ได้นะ ย่ำเข้าไปมันก็มุ่นแล้วนะ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากนำก็ได้ มาเด้อ นี่เห็ดระโงกอันนี้ จ้ำแจ่วก่อน มื้อนี้นึ่ง มื้ออื่นแกง <laughs> เปลี่ยนเมนู อาหารอีสานบ้านเฮาครับ เห็ดระโงกครับพี่น้องครับ ฮ้อนแข้วดีคักขนาดเลย สุดยอด เดี๋ยวปั้นข้าวจักหน่อยก่อน เอาโทรศัพท์มันพิงติบข้าวไว้ ย่านโทรศัพท์ล้ม <laughs> กินบัดนี้ ยุคโควิดครับ แต่ว่าก็ต้องกิน บ่กินมันสิตายก่อนโควิด <laughs> มีกินก็ต้องกินไปครับ สถานการณ์โควิด อาหารสำคัญครับ ใส่ผักติ้วอ่ะ โอ้ ผักติ้วอ่ะ ผักติ้ว นึ่งใส่กันเลย ผักติ้ว ผักอีตู่ หัวสิไค โอ้ คักปานหยังเลย หอมล้อม หอมล้อมพี่น้องเอ้ย แซ่บ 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 มาเด้อ มาเด้อ เห็ดระโงก